โตตัวสูง ถ้าเป็นกองหน้าแล้วตัวสูงสูงถ้าเร็วดีช้าเก้งก้างไม่ทันกินหรอก ยิงไม่ทันหรอกเจอกองหลังสกัดหมด แต่ถ้ากองหน้าเร็วๆเอาแต่กองหน้าตัวสูงด้วยเร็วด้วยนี่เยี่ยมเลย แต่ถ้าสูงอย่างเดียวช้าจบไม่ทันกองหลัง ไปอยู่กอง <coughs> ไปอยู่กองหลังของตัวเองดีกว่าไม่ใช่ไม่ทันอีกฝ่ายแน่ พระอาจารย์เป็นกองหน้านั่นเองทำเป็นเล่นไป เพราะว่ามีคุณสมบัติอยู่อย่างเดียวก็คือเร็ว กองหน้าต้องเร็วนะ ช้าไม่ได้กินหรอกเจอกองหลังสกัดขาหักแน่ กองหน้าต้องเร็วถ้าคุณสมบัติได้ความเร็วเนี่ย ตรงเนี้ย เป็นที่ปรารถนาของทีมต่างๆบวกกับทักษะที่เป็นเลิศ อันนี้คือฟุตบอลนั่นเอง ฟุตบอลยังต้องฝึกวันนั้นพระอาจารย์คุยกับพวกหนูแล้วว่าพวกเณรแล้วว่า ฟุตบอลยังต้องฝึก ใช่ไหมฟุตบอลยังต้องฝึกแล้วใจคนไม่ฝึกได้อย่างไร เพราะเราลืมปะอะไรไปสักอย่างว่าที่เราเล่นฟุตบอลเก่งได้เนี่ย หนึ่งในนั้นมันมาจากใจ มันมาจากจิตนะ มาจากจิตใจเรานะที่เราเล่นฟุตบอลเก่งๆเนี่ย คนที่มีจิตใจที่ เหนือกว่าคนอื่นหรือพิเศษกว่าคนอื่น เขาจะเล่นฟุตบอลเก่ง เขาไม่ได้เขาไม่ได้แค่ โชว์ทักษะที่มีอยู่ในตัวที่เราเรียกว่าพรสวรรค์ใช่ไหม ไอ้คนที่มีพรสวรรค์ไว้เตะบอลเก่ง นี่แหละแต่ลึกๆลึกๆแล้วก็คือมาจากจิตใจเขา พรสวรรค์คำนี้มาจากจิตใจเขานะ เขามีจิตใจที่ เข้าใจฟุตบอล พวกเราถ้าเกิดว่าใครเล่นบอลแล้วเล่นไม่เก่งก็แสดงว่า ยังไม่รู้ใจตัวเอง ถ้ารู้ใจตัวเองเมื่อไหร่นั่นแหละจึงจะรู้จักฟุตบอล ที่เราเรียกว่ารู้ใจฟุตบอลนั่นแหละแต่จริงๆฟุตบอลไม่มีใจหรอก ก็คือรู้ใจตัวเองนั่นแหละ รู้ใจฟุตบอลก็คือรู้ใจตัวเอง เล่นฟุตบอลจนรู้ใจฟุตบอลเล่นฟุตบอลจนรู้จักฟุตบอลจริงๆก็คือรู้จักตัวเอง รู้ใจตัวเองอ๋อเรา สามารถมีทักษะเรามีความสามารถมีทักษะด้านนี้ เราควบคุมฟุตบอล ได้ ถนัด ในช่วงจังหวะนี้ เร็วเกินไปก็ไม่ได้ช้าเกินไปก็ไม่ดี อันนี้แสดงว่ารู้จักตัวเอง รู้จักตัวเองว่าตัวเองมีพรสวรรค์ทางด้านการกีฬา นะอันเนี้ยเขาเรียกว่า ส่วนสำคัญอยู่ที่ใจไงเนน สำคัญอยู่ที่ใจนะ ถ้าใจเรา มีความ ทรหดอดทน มีความมุ่งมั่น มีความบากบั่น แล้ว คิดพิเคราะห์ พินิจพิเคราะห์ เวลาเล่นฟุตบอล ไม่ได้เล่นคนเดียวใช่ไหมเนน เล่นกันหลายคน ก็ต้องคิดพินิจพิเคราะห์ถึงฝ่ายตรงข้ามด้วย ฝ่ายทีมของตัวเองด้วย ฝ่ายตรงข้ามด้วย เคยคิดถึงไหมเวลาเล่น เคยวิเคราะห์ฝ่ายตรงข้ามไหม รู้จักคิดวิเคราะห์ถึงฝ่ายตรงข้ามไหม ฝ่ายตรงข้ามถ้าเราเรียกแล้วก็คือเขาเป็นคู่ต่อสู้ของเรา แล้วเราเคย เราเคยประมาณการเขาไหม เคยคิดวิเคราะห์ถึงฝ่ายตรงข้ามไหมว่าเขาเป็นยังไง นี่ไง ตรงนี้มันอยู่ที่ใจ ต้องใช้ใจ เข้าไปคิดพิเคราะห์